Toyota Hilux Revo 2.8G Double Cab Prerunner ขับ 4 ขับคนเดียวไม่เคยพอ ไมล์แท้ไม่เคยกอไมล์แค่ 88K เท่านั้น จะพูดให้มันยากทำไมวะ พร้อมล้อแม็กขอบ 18 ส่วนยางปีนี้นี่เอง สนใจติดต่อเข้ามาด่วน สวัสดีครับ FC Channel เพชรยนต์ทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวรถกระบะขับ 4 นะครับ เป็นตัวรุ่นนิยมที่ลูกค้าต่างตามหามานานนะครับ บอกเลยว่ามีเข้ามาแล้วและสภาพสวยด้วยนะครับ ด้านหลังผมนี่เลยครับ คันนี้นะครับจะเป็น Toyota Hilux Revo 2.8G Double Cab Prerunner นะครับ เป็นรถปี 2019 รถปี 19 ไมล์ไม่ข้ามแสนโลนะครับ ไมล์คันนี้ใช้แล้วไปอยู่ที่ 88,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ และที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ คันนี้นะรถเพิ่งเข้ามาขับ 4 ติดหลังคาแครี่บอยนะครับ ส่วนราคานะครับ เปิดอยู่ที่ 879,000 บาทนะครับ ส่งอยู่ประมาณสัก 16,000 15,000 16,000จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ใครที่สนใจรถกระบะขับ 4 เอาไว้ใช้งานนะ เอาไว้ขึ้นเขาลงห้วยนะครับ ขนของตามท้องไร่ท้องนานะครับ น่าใช้มาก ไมล์น้อยสภาพดีนะครับ ติดต่อมาเลยผมขึ้นเบอร์ให้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ ตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปมานะครับ 2.8G นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 177 แรงม้า คันนี้ได้เป็นตัวหน้าหล่อนั่นเอง รีโว่หน้าหล่อนะฮะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ LED นะครับ มาให้พร้อมนะครับ โคมไฟเดิมทั้ง 2 ด้านเลยนะครับ ด้านหน้าไม่มีการชนนะฮะ ไม่มีการชนนะ ไม่ใช่ไม่มีการชนนะ ไม่มีการชนนะครับ แต่กันชนจะมีมาให้เป็น part เดิมนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟสปอตไลท์คู่ล่าง ซึ่งเป็น LED นะครับ นะกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำเงา ตัดกับตัวโครเมียม ด้านล่างจะเป็นสีดำด้านในส่วนของตัวช่องระบายอากาศนะ ตัวดักอากาศด้านหน้านะครับ แล้วก็ยางนะครับ ล้อแม็กนะครับ บอกเลยล้อแม็กขอบ 18 คันนี้มาพร้อมกับยางปี 22 นะครับ ได้ยางปี 22 ด้วยนี่ให้ดูเลย นี่ สัปดาห์ที่ 19 ปี 2022 นะครับ ดิสเบรกหน้า ดรัมเบรกหลัง ช่วงล่างเดิมไม่มีสนิม นะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะมาดูรถก่อนก็ได้นะ หรือจะเอาไปทั้งสภาพอย่างนี้เลย เราก็ยินดีนะฮะ เผื่อลูกค้าบางท่านชอบเดิมๆนะฮะ นี่เป็นรถ 2.8 นะ Hilux 2.8 นะครับ แล้วก็กระจกบานหน้า นะครับ part เดิมนะครับ บานหน้า part เดิม ภาษีพรบดูแลให้ติดฟิล์มให้พร้อมนะฮะ กระจกโครเมียมนะครับที่จับเปิดประตูก็เป็นโครเมียมด้วย มันเป็น keyless มันล็อกแบบนี้ได้นะอารมณ์เหมือน Fortuner ถ้านึกไม่ออกเหมือน Fortuner นะครับ นี่นะครับแผงประตูด้านในตกแต่งด้วยสีดำ นะครับสีดำตรงนี้บุหนังนะครับบริเวณที่จับตรงนี้กระจกออโต้ทั้ง4บาน นะครับออโต้ทุกบานเลย โครงสร้างเดิมหัวน็อตเดิมนะครับเสา A ด้านหน้า นะเสา A ด้านหน้าโครงสร้างเดิม นะแล้วก็ตัวเสา B นะครับ อันนี้ก็น็อตเดิมไม่มีการไขไม่มีการถอยเหมือนเดิมนะครับ นะนี่อย่างที่บอกไปกุญแจคันนี้มันเป็นแบบ keyless แบบนี้นะเป็นกุญแจ keyless คล้ายๆ Fortuner คอนโซลตกแต่งสีดำตัดกับโครเมียมนะครับวัสดุเกรดพรีเมียมนะจอ Android โรงงาน Toyota Air Auto นะครับ Power Outlet โหมด Air Off ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบชะลอลงทางลาดชันนะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อมีมาให้นู่นนะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะคันนี้ จัดเต็มนะครับเรียกว่าจัดเต็มเลยในส่วนของตัว ออปชั่นฟังก์ชันของเขานะฮะ อันนี้ในส่วนของตัวสำเนาเล่มรถเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึง ขออนุญาต นี่รถปี 19 นะครับแต่ในนี้ยังไม่ได้ระบุนะแต่ว่าเป็นรถมือเดียวมานะครับตรงนี้เขามีการปิดรายละเอียดไว้ว่าเป็นรถบริษัทรถมือเดียวมานะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คข้อมูลเพิ่มเติมให้นะแต่ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะเช็คประวัติได้แน่นอนรถคันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ตัวเบาะนะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพตามนี้เลยนะบอกเลยสภาพตามนี้ ไม่ได้ไปหุ้มใหม่แน่นอนนะเพราะมันไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรเราแค่ไปฟอกไปสปานะเท่านั้นเองนะก็สปาก็จะมีการนวดน้ำมันนะฮะนวดอโรมานะครับไม่ใช่คนละสปากันแล้วช่างภาพนี้ก็ยืนยิ้มนะอ่ะ ในส่วนของ แผงประตูด้านในฝั่งด้านหลังนะครับเหมือนกันรายละเอียดสวยเราแค่ไปสปาเท่านั้นนะฮะตัวเบาะรายละเอียดตัวเบาะไม่มีขาดไม่มีฉีกนะครับไม่มีปริ นะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วย มีแอร์หลังเพดานสะอาดสะอ้านนะครับถือว่าเกือบสมบูรณ์เลยนะมีรอยเลอะเล็กน้อยเท่านั้นเองไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับโครงสร้างดีตัว gap ช่องว่างระหว่างตัวห้องโดยสารกับกระบะท้ายเม็ดอาร์คมองเห็นกลมๆแบบนี้เลย นะครับ นี่ แชสซีด้านหลังซุ้มล้อหลังนะครับ ไม่มีสนิมนะอันนี้มันมีแต่คราบเลอะโคลนนะครับเดี๋ยวเราไปสปาให้ไม่มี เอาไปจอดแช่น้ำหรือไปจมน้ำมาอย่างเงี้ยเราไม่เอารถพวกนั้นเข้ามานะครับ ขับ4นะครับ 4x4 diff lock นะฮะแล้วก็มีตัวหลังคาแครี่บอยนะครับอันนี้ก็ ติดเพิ่มเติมมาให้นะครับลงเล่มเรียบร้อยนะ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับด้านซ้าย ดูด้วยตาเปล่านะครับ โคมสวยเลย โคมแท้นะฮะโคมแท้ตัวหนังสือ Toyota นะครับ ที่จับเปิดท้ายโครเมียมพร้อมกล้องนะไฟเบรกดวง3มีแตกนิดนึง ต้องแก้งานให้นะครับเนี่ยพวกตัวหนังสือรายละเอียดต่างๆพวกนี้อยู่ครบนะครับส่วนไฟเบรกด้านขวาไฟท้ายตรงนี้ก็ เป็นโคมเดิมนะครับไม่แตกไม่ร้าวกันชนเป็นโครเมียม part เดิม นะ จึ๊บขออนุญาตเปิดท้ายหน่อย ติดตัวกันกระแทกมาให้ด้วยจากโรงงานโตโยต้าเลยนะครับแล้วก็ตัว โครงสร้างด้านท้ายนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเดิมโครงสร้างด้านท้ายเดิมนะครับไม่มีชน ไม่มีสนิม นะฮะอันนี้แน่นๆเลยนะ นี่ โครงสร้างเดิมสวยนะครับ 879,000 บาทนะครับสำหรับ Revo ตัวท็อปตัวนี้นะครับ 2.8G ขับ 4 เกียร์ออโต้นะครับนานๆจะเข้ามาทีนะครับสเปคท็อปสุดแบบนี้เลย นะ มาดูกันต่อนะครับในส่วนของด้านขวานะครับรายละเอียดตัวสติกเกอร์ติดอยู่ครบนะฮะล้อยางสเปคเดียวกัน กระจก บานเดิมติดรถมานะแล้วก็ตัวแผงประตู นะครับตัวแผงประตูด้านในนะครับบุหนัง กระจกอะไรพวกนี้รายละเอียดเดิมๆสวยๆตัวเบาะไม่มีรอยขาดนะครับนี่ดูเลย อันนี้คือสภาพเดิม มียางรองพื้นมาให้นะครับตัวพรมก็พรมเดิม เรามาดูกันนะครับในส่วนของตัวฝั่งคนขับนะครับ ตัวแผงประตูนะครับ แผงประตูฝั่งคนขับรายละเอียดสวยไม่มีริ้วรอยนะครับตรงนี้จะเป็นแดชบอร์ดควบคุมระบบ central lock กระจกพับปรับไฟฟ้าเปิดไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้ด้วย นะ แล้วก็ตัวโครงสร้าง ตัวรถเสา A ด้านหน้านะครับ อันนี้เดิมเลย นะเดิมๆนี่แล้วก็ตัวคอนโซลพวงมาลัยอะไรต่างๆนะพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นแบบ multifunction นะครับพวงมาลัย multifunction มีตัว cruise control นะครับรายละเอียดพวงมาลัยครับต้องบอกเลยว่า ไม่มีริ้วรอย คันนี้ไม่มีริ้วรอย โลโก้ก็ไม่มีรอยถลอกนะแล้วก็เลขไมล์สวยด้วย 88,182 กิโลเมตร นะครับ 88,000 นะฮะ 88K นะครับแล้วก็จอ Android Touchscreen จากโรงงาน Toyota นะครับ นี่ตัวจอนะครับกับตัวฟังก์ชันเนี่ยจะคล้ายๆกับเจ้าตัว Fortuner 2.8V ที่ผมเคยรีวิวไปเหมือนกันเลย นะหน้าตาเหมือนกันเลยแต่แค่ขนาดจอไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะแล้วก็ตัวกล้องมองหลังนะครับอันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ที่เหลือไม่มีแล้วก็เป็น Air Auto นะครับ รายละเอียดไฟส่องแผนที่ด้านหน้า ที่บังแดดนะครับใช้งานได้ปกติกระจก มองหลังเป็นแบบธรรมดายังไม่ได้เป็นตัดแสงออโต้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันดีกว่านะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่หารถกระบะขับ4นะครับ รีโว่คันนี้น่าใช้ นะครับไม่น้อย นะ นี่นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะจะเห็นได้เลยว่า อันนี้รถยังไม่ได้ทำสปายังไม่ได้ทำความสะอาดห้องเครื่องนะเอามาให้ดูก่อนเลยว่าสภาพห้องเครื่องเดิมๆมันเป็นยังไงนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่อง รั่วซึมไหลเยิ้มออกมานะครับแล้วก็ตัวหัวน็อตยึดฝากระโปรงตามซอกอะไรพวกนี้ก็เดิมๆตัวเพจก็มีมาให้เพจเดิมติดรถนะครับตัวเพจมก.ก็มี นะนี่แบตเตอรี่นี่ เพิ่งเปลี่ยน นะครับแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนโครงสร้างคานหน้าเดิม ไม่มีชนนะครับ จะเห็นได้เลยว่าสัญลักษณ์ตัว L นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นตัว R นะครับนี่ชัดเจนนะครับว่าไม่มีชนจุดแต้มสีมาร์ค QC ต่างๆนะครับอันนี้ก็เดิม แล้วก็หัวน็อตอันนี้ก็คือด้านๆเดิมๆแบบนี้เลยจากโรงงานนะครับอันนี้ตัวปั๊มโลโก้โตโยต้านะครับก็ยังติดอยู่ที่ฝากระโปรง นะฝากระโปรงเดิม สปอตเม็ดอาร์คตัวสติ๊กเกอร์ต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ยังติดอยู่ครบเลยนะครับก็ถือว่าคันนี้เป็นรถเดิมแหละนะครับยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ทำอะไรมานะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo 2.8G Double Cab Prerunner คันนี้นะครับเป็นรถปี 19 ไมล์ใช้แล้วไป 88,000 กว่าโลนะครับราคา 879,000 บาทนะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใครสนใจก็ให้ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะอย่าช้านะครับเพราะว่าถ้าช้าแล้วรถมันจะไม่อยู่นะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel เพชรยนต์สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ขอตัวลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ